ผู้ใหญ่บ้านมาดูงาน อ่ะสวัสดีครับผม เออเป็นยังไง
สุดยอด
ต้องสู้ได้ไหนเด้
เออโห
นี่ทำกำลังทำครัว ไปได้บ้านเขามาเบิ้งมึงดูเป็นไงคืออยู่บ่
มันก็
<laughs> เออ
จบแต่ได้แล้ว
เอา
โอ้พอดีเออ
ดีอยู่เนาะ
พอดีเลย
เตียงนอนเรียบร้อย
โอ้ยืมเนื้อเบิ้ลอ่ะเสียตัวมีกระมูใหม่นี่
<laughs>
ยืมมานะมือ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ายืมบางวันมีผู้สาว
เออ
มีพาผู้สาวมาบ่
เออ
โอ้ อ่าต้องทำให้ผู้ใหญ่บ้านส่วนตัวแล้วแหละไว้กลางทุ่งนา
มันจะมาเก็บค่าเนื้อ
เก็บค่าเนื้อโอนจ่ายเลยจ้า
เออ
เลขบัญชี เลขบัญชีมา
เลขบัญชีเหรอ เลขอะไรทำไมมันว่าไปยื่นบัญชีว่าว่ามุตะแอปล่ะ มีสดไหม
ไม่มี
พรุ่งนี้ก็ได้
เงินสด ฮะ
พรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้ไม่อยู่
พรุ่งนี้นั่นแหละเจ้าจะไปไหนพรุ่งนี้น่ะ
เหรอ
เออเจ้าจะไปไหน
ไม่รู้เลยนะ
โอ้
จบขี้อะไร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 โทรจะไป
วันนี้วันที่ยี่สิบบัดพรุ่งนี้
อะไรโทรจะเอ๊ะจะจะใส่จะไปใส่ดูอีกไปยับ
วันนี้วันที่ยี่สิบ
ไม่ใช่นะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะ
ยี่สิบเอ็ดจะไหน
ยี่สิบสองวันศุกร์
วันนี้วันพฤหัสจ้า
ไม่วันพฤหัสเหรอ
วันนี้เพิ่งไปบริจาคเลือด
เออยี่สิบสองก็ยี่สิบสองเอาไป
อะไร
ยี่สิบสองพรุ่งนี้
เหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฉันนะ อืมชมก่อน
ไม่มีเงินสด
เออพยาบาลเพิ่นมาเก็บค่าเนื้อ เซ็นเนื้อเพิ่นไว้หนึ่งพันบาทตั้งนานแล้ว เออ
เรียกว่าวันนี้วันที่ยี่สิบสอง
มาเยี่ยมมาชม เออเบื้องต้นก็โอเคแหละพี่น้องเอ้ยดูสะอาดซ่าน ไอ้สองรูมันมาจากไหนวะ สองรูนี่ ไปไล่ดูดิ มาจากไหนอะ
มีเรื่องอะไรอีกเนาะ มีความสุขนะ อ๋อโอนก็ตกไป
โอ้โน่น มาจากตัวโน้น เออ
โอนก็ตกไปยกยังไง วันก็ไปที่มอกครอบครัวนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านต้องการผู้สาวด่วน อืมหาผู้สาวให้ผู้ใหญ่บ้านก่อนผู้ใหญ่เฮานี่บ่มีบ่มีผู้สาวพี่น้องเอ้ย เออ นะเดี๋ยวเราจะจัดการ อันนี้ต่อนะท่าน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวทำไม ถ้าดูอีกไหม
ครัวส่วนตัว เออมี มีครัว
ตาเป็นห้องเก็บของนะเป็นห้องครัวห้องน้ำเขาเห็นตาเป็นห้องเก็บของอยู่
เอายกขึ้น อืม
โอ้จะไปยุ่งใจยากจะเท่าแต่เธอมัดก็ครัวดีนะแบบนี้นะ
โอ้นี่ เออ อะไรอยู่บ่ล่มไหม
ตามมันหนักครัวนะโอ้ยกินมากับพื้นตรงนี้เลย โอ้เจ้า
นี่รองไม่ให้เหล็กมันโดนดินนะพี่น้องเอ้ย
พูดประมาณ
โอเค
เราถึงตาขึ้นมาที่
อ่ะวางลงไป อ่ะ ปล่อยเลยปล่อยเลย
ข้าวอ่ะ
โอเคต่อ
ไปพูดดีกันนะ
อ่ะชาวบ้านมีแต่ผู้อยากได้วะสำนี่
หนึ่งหมื่นหกพัน
นี่ลงทุน
ห้องที่นอน
นี่ก็ลงทุนอยู่ที่นักงาน
ราคาหมื่นทอนที่บาท
อยากอยากได้เตียงนอนบ่ <laughs> อยากได้บ้านหรือว่าอยากได้เตียงนอน
ย่อความอยากได้หมดแล้วกำลัง
บ่ เออ เห็นไหม
ที่บอกว่าเออจะต้องเพื่อนว่าคนไปทายอะไรเนี่ย
เห็นไหมทุกท่านคือชาวบ้านส่วนใหญ่บ่ค่อยมีได้เนาะเตียงนอนเนี่ยเนาะ ส่วนใหญ่ชาวบ้านส่วนใหญ่นี่คือเตียงนอนเนี่ยไม่ค่อยมี บ้านเฮาเนี่ยร้อยร้อยละเก้าสิบบ่มี เตียงนอนส่วนใหญ่จะนอนพื้นหมด
พื้นอย่างเดียว
เอออันนี้บ้านลุงศาสตร์นี่มันมันเกินชาวบ้านนะ เกินชาวบ้านทั่วไป
เฮ็ดมองอยู่เลยบ่พอเฮ็ดมองมีอีก
เออ โหมันมีแห้งกว่านี้วะ
มองมีก็สนามลูกก็คัดเด้
โทษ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  อันนี้คือคนแถวชาวบ้านบ้านนอกเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมบ่แม่นบ่ค่อยนิยมมันบ่มี
มันก็ว่าเขาเจ้ามองอย่างนี้ว่าไม่จำเป็น
อ่า
พื้นนี่แหละกับปูพื้นโน้น
อืมเตียงนอน นะ ส่วนใหญ่คนที่เขาแบบมีฐานะเขาจึงซื้อเตียงนอนมาเนาะ อ่าส่วนใหญ่
คำเพิ่นคำตัวเขาว่าไม่จำเป็น
เออชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครมีเตียงนอนนะ ทุกท่าน
มีก็ให้กับนางเมียนี้ล่ะ
อืม
มีกระมีจะไตโน
ไอ้งอมือเตียง
พัดลมแม่ได้ไตก็เมื่อพัดลมบักหัว
เอาว่า
อ่ะโอเคครับทุกท่าน
พอพื้นนี่ก็ให้กับ
เดี๋ยวเราก็จะไปขนหินขนอะไรมา
ไม่จำเป็น
นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ